แซ่บมากแม่ ใบเตยเคลื่อนไหวหลังดราม่าก็ชุดมันได้ เป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการบันเทิงที่มีชื่อเอี่ยวคดีแชร์ลูกโซ่โฟเล็ก 3D ใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพล หลังมีหมายเรียกเข้าสอบสวนด้วยในคดีหลอกลงทุนลูกโซ่โฟเล็ก 3D แต่ล่าสุดใบเตยสุธีวันได้ไปขึ้นเวทีร้องเพลงที่งานคอนเสิร์ตพัทยามิวสิกเฟสติวัลโชว์ลีลาบนเวทีอย่างจัดเต็ม แต่ก็ถูกจับตามองก็คือชุดของคุณแม่ยังแซบที่มาในชุดสุดเซ็กซี่ คล้ายกับว่าชุดว่ายน้ำวันพีซสีดำ เว้าทั้งหน้าเว้าทั้งหลัง พร้อมกับแหวกร่องอก และสวมใส่ซีทูสีดำคลุมอีกชั้น เรียกเสียงฮือฮาสนั่นพัทยาร้อนเป็นไฟ คงคอนเซปต์ไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูใบเตย แต่งานนี้กลับต้องเจอดราม่าเพราะชุดที่ใส่ไปถูกชาวเน็ตติติงว่าชุดดูโป๊จนเกินงาม เกินปุยมุ้ยทว่าทางด้านใบเตยเองก็ no สน no care จ้า เคลื่อนไหวผ่าน IG ส่วนตัวและโพสต์ว่า ก็ร้องริมทะเลก็ฝนตกก็ชุดมันได้ ก็เปียกไปเลยสิคะ ขอบคุณชาวพัทยาและงานพัทยามิวสิกเฟสมากๆค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.